สวัสดีครับวันนี้ว่าด้วยเรื่องของหมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ ตัวนี้นะครับชื่อไอ้กล้วยอยู่ข้างนอกสีดำนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งชื่อ ชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง ข้าวหอมตัวที่อยู่ข้างในชื่ออะไรนะลูก อ่ะหมาชื่ออะไรนะ
ข้าวเหนียวค่ะ
เออข้าวเหนียวข้างนอกข้างนอกชื่ออะไรนะ
ไม่
ที่ที่มันทะเลาะกันน่ะ
ไอ้กล้วย
ชื่ออะไรนะ
ไอ้กล้วย
ไอ้กล้วยกับไอ้เหนียวใช่ไหม
ใช่
หนูเล่าให้ตาหมายฟังหน่อยสิเวลามันทะเลาะกันเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะข้ามรั้วไหมลูก
ไม่ค่ะมันกลัวมันกลัวไอ้กล้วยมันสู้มันมันสู้กันไม่ได้
อ่าแล้วมันก็ทะเลาะกันข้ามรั้วข้างรั้วตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออดูเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูเออเดี๋ยวดูเขามีแค่ เขาก็ทะเลาะกันทั้งวันอยู่ข้างรั้วเนี่ยรั้วลวดหนามเลย
ทั้งวันค่ะแล้วมันชอบเห่า
ยังไงนะยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ชอบเห่าเสียงดังไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อืมมันทะเลาะกันอยู่แค่เนี้ยถ้าถ้าเกิดเขาทะเลาะกันเขาจะทะเลาะข้างรั้วลวดหนามใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่ค่ะเวลาเวลาเวลามีคนเดินไปมันก็จะออกนอกรั้วไปไปตาม
อืม แต่ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ข้ามมาใช่ไหม
เวลามีเจ้าของมานี่มันก็ข้ามมาค่ะ
อืมดูดูครับนี่อ่าเดี๋ยวดูครับดูดูดูเรื่องนี้
มันไม่ชอบกันตั้งแต่
ลองลองลองเรียกให้เขาเข้ามาใกล้กันหน่อยสิ
เหนียวเหนียวกล้วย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 
อืม
โอ้ย กล้วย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  ไอ้ไอ้กล้วยไอ้เหนียวมาแทนอะ
อ่ากล้วยไม่มาอ่าเหนียวมาแต่กล้วยไม่มาครับ
กล้วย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 
อืมกล้วยมองอยู่
แล้วเวลามันกัดกันไอ้พวกพวกตัวที่เหลือก็จะมาช่วยไอ้กล้วยแบบกัดไอ้เหนียว
อืม
อย่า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 
อันนี้ก็ชุดนี้ที่กัดกันคราวที่แล้วเป็นพี่น้องกัน นะครับ อ่าจริงๆเขาก็กัดกันทะเลาะกันแบบนี้แหละแต่ไม่มีอะไรหรอก
ทั้งวันทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่ทะเลาะกัน
เออนี่เป็นคำยืนยัน
นอกจากวันที่ไอ้เหนียวโดน
เออทั้งวันทุกวันก็อยู่ข้างรั้วอย่างเงี้ย มาแล้วครับหน่าอะไรนี้เขาก็ยืนรออยู่ อืม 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 นี่ครับข้างรั้วลวดหนามครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า นี่ก็จะห้ามนะครับ ทางนี้ก็เฉยๆนะครับเขาห่วงพื้นที่นี่เป็นบางแก้วนะครับ บางแก้วอาชีแล้ว
กลัว
อะไรนะ
มันเป็นพันธุ์คล้ายผสมบางแก้วหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเก็บมาจากสระอาหมา
อ๋อพันบางแก้วผสมอยู่มันจะมีอยู่โอ้ตอนนี้ฝนกำลังตั้งเขานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้เรา มารีวิวหมาสองตัวที่ได้ยอด วิวมีผู้ชมเข้ามาดูประมาณล้านกว่าวิวนะครับแล้วก็ หลายคนก็คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา ต่างๆนานานะครับต่างคนต่างความคิดนี่สองตัวที่เขา เขาเคย ทะเลาะกันนี่ครับนี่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  มาจะชื่ออะไรบ้าง ไหนเป็นยังไงเออนี่อันนี้นี่หูตกใช่ไหม อันนี้หูตกข้างหนึ่ง อันนี้หูตกทั้งสองข้างอ่านี่มารีวิวนะครับรีวิวอ่าลุกขึ้นมาเออโอเค โอเคเอาขึ้น กลางมือมาเอามือมา โอเคนะครับไหนเอาหูตกหูตกข้างหนึ่งมาอ่าโอเค นั่นแหละครับเขาเป็นพี่น้องกันนะครับอันนี้มารีวิวอยู่อ่าดูไกลๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งมา ครับ มาโอเคครับไป แหมพอมีเจ้าของก็จะก็จะแย่งเจ้าของกันนะครับคือเขาหวง เขารักเจ้าของนะครับ พอรักเจ้าของก็จะทะเลาะกันนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม อืมครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแสดงความเห็นรีวิวชุดก่อน นะครับและนี่คือ ความเป็นจริง นะครับว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็เนี่ยเจ้ากล้วยที่กรรมการไปแยกตอนนั้นนะครับ เอาแล้วครับเห็นไหมอ่า แล้วก็นี้ก็คุณแม่ก็ยังอยู่นะครับคุณแม่ก็กวาดบ้าน เหมือนเดิมปกติครับ นี่คือพวกเขานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในกิจกรรมแบบนี้ขอบคุณครับ